บอกลอตเตอรี่ก็มีบาร์โค้ดและ คิว อาร์ โค้ด เป็นการไม่รักษาความลับรู้หมดว่าใครซื้อไปสแกนปุ๊บรู้ปั๊บสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะต้องคืนเงินให้ลูกค้านะครับเพราะมันเป็นสิทธิส่วนบุคคล
อืม
ละเมิดกฎหมาย พี ดี พี เอ อีอี
รองผู้ว่าราชการโคราชมนัสสุวรรณรินทร์ ท่านโพสต์เฟซบุ๊กเลย บาร์โค้ดกับ คิว อาร์ โค้ด กับเลขประจำตัวประชาชนไม่ต่างกัน นี่ไปเล่นเรื่องความลับเสียจนสังคมปั่นป่วนหมดแล้ว มันจะต้องทำสองชั้น และทุจริตขนาดใหญ่เนี่ยมันถึงจะล่วงรู้ความลับของผู้มีสิทธิ์ที่มาลงคะแนนกาให้ใคร นี่ เล่นกันจนสังคมปั่นป่วนหมดแล้ว คุณมนัสสุวรรณรินทร์ระบุเลย วันนี้จะมาเจาะความหมายเรื่องคำว่าลับและการรักษาความลับราชการ ทั้งคนรุ่นเก่ารุ่นใหม่นักวิชาการนักกฎหมายอินฟลูสสสอบตกคนมีชื่อเสียงทางสังคม ฉกฉวยโอกาสเรื่องนี้หมดเลย
ชี้นำสังคมไปในทางที่ผิด
คนฟังผิวเผินจะแค่รู้ว่า
อ้าวสแกนปุ๊บรู้ปั๊บคนจะเข้าใจแบบนี้
แต่จริงๆมันไม่ใช่นะ
สแกนปุ๊บเนี่ยรู้เลยว่าเป็นบัตรของเราเราเลือกให้ใคร
มันไม่ใช่
มันไม่ใช่
สิ่งที่เห็นจากข่าวคือมีผู้ชี้นำ กกต.ต้องติดคุก เลือกตั้งไม่รักษาความลับให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญเลือกตั้งโมฆะถาโถมเข้ามาชุกท่องทาง ท่านบอกว่าคำว่าลับคือคณากา
ไม่มีใครรู้ว่าเรากาอะไร
และ
เราไม่มีสิทธิ์ถ่ายรูปออกไปแสดงว่าเรากาใคร
คนทั่วไป
ไม่อาจรับรู้ได้และไม่มีสิทธิ์ตรวจสอบและไม่สามารถเข้าถึงความลับของเราได้
นั่นแหละมันคือความลับแล้ว
นี่คือความหมายที่รัฐธรรมนูญกำหนดเอาไว้
ความลับความหมายที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้ ส่วนระบบการลงคะแนนแบบนี้ นี่ ท่านรองผู้ว่ามนัสระบุว่าไม่มีสิทธิ์ที่ใครจะรู้ล่วงรู้ความลับของเราเลยยกเว้น
เจ้าหน้าที่ที่กระทำการทุจริต
ขยันเอามาตรวจสอบย้อนกลับเท่านั้นซึ่งต้องทุจริตและละเมิดมาตรการรักษาความลับ ขยันเอามาประกอบกันซึ่งท่านบอกมันทำได้ยาก เพราะบัตรเลือกตั้งเมื่อนับคะแนนเสร็จเก็บไว้เป็นสัดส่วน อยู่ในมาตรการรักษาความลับ ถ้าจะทำเนี่ยต้องเจาะหีบออกมาตรวจสอบคัดแยกไล่สแกน กระทำอย่างนี้ย่อมเป็นการกระทำไม่ชอบที่สำคัญทำไปเพื่ออะไร
อืม
ถ้ามีวัตถุประสงค์แอบแฝงทำแล้วเป็นมรรคผล
ก็ต้องร่วมมือกันเป็นกระบวนการขนาดใหญ่
หมายถึงถ้ามีวัตถุประสงค์แอบแฝงต้องการมรรคผลคือผลเนี่ย ต้องร่วมมือกันเป็นขบวนการขนาดใหญ่ตั้งใจทำกันทั้งระบบ
ต้องตั้งใจ ค่ะ
ซึ่งต้องใช้เวลานานพอสมควร และถ้าก็เปรียบ
เปรียบเสมือนเจ้าหน้าที่ที่ทำเรื่องบัตรประจำตัวประชาชน
อืม
เลขบัตรเนี่ยถ้าอยู่เฉพาะตัวเฉพาะส่วนของมันก็ไม่มีอะไร แต่เจ้าหน้าที่ที่เข้าฐานข้อมูลได้ สามารถนำเลขบัตรเข้าถึงล่วงรู้ทุกสิ่งทุกอย่างได้เลย และทำได้เฉพาะเจ้าหน้าที่เท่านั้น เฉพาะเจ้าหน้าที่ที่กระทำการทุจริตเท่านั้น
และ
ระบบก็จะตรวจรู้ว่าเจ้าหน้าที่คนใดเข้า password อยู่
อืม
คนทั่วไปไม่อาจนำเลขบัตรเข้าถึงฐานข้อมูลได้ ดังนั้น คิว อาร์ Code บาร์โค้ด และเลขบัตรประจำตัวประชาชนจึงไม่แตกต่างกันครับ
จะรู้ได้เนี่ยต้องทำสองชั้น
คือต้องทำ ค่ะ
ชั้นแรกรู้ชั้นที่สองเจ้าหน้าที่ทุจริต รู้เฉยๆมีเฉยๆไม่ได้ต
คือต้อ้งรู้
องรู้ต้องมีเจ้าหน้าที่ทุจริตด้วย
ค่ะ
การรักษาความลับราชการมันมีกฎหมายคุ้มครองและรับรองไว้ ว่าใครละเมิดผิดวินัยและอาญาดังนั้นคำว่าความลับ คนทั่วไปไม่มีสิทธิ์เข้าถึงและไม่มีสิทธิ์รู้ ยกเว้นเจ้าหน้าที่ทุจริต และท่านก็ทิ้งท้ายว่ายังไง
หยุดดราม่ากันเถอะครับ คิว อาร์ Code และบาร์โค้ดมันล้มกระดานไม่ได้หรอก เพราะมันไม่สมเหตุสมผล
ศาลไหน
เขาจะเอาเหตุผลเพียงเท่านี้มาตัดสินเข้าข้างท่าน
มันเป็นแค่
วาทกรรมปั่นป่วนสังคม ปั่นสังคมเท่านั้น
อีกหน่อยถ้าเขายกเลิกบาร์ คิว อาร์ Code และบาร์โค้ดไป และจะรู้ได้ยังไงว่าบัตรนี้มาจากหน่วยไหน ถ้ามีขโมยเกิดขึ้นหรือไปพบบัตรในกองขยะจะรู้ได้ยังไงว่าบัตรมาจากไหน เกิดปัญหาการตรวจสอบย้อนกลับทุจริตเลือกตั้งอีกเฮ้อชีวิต ฟังมาหลายวันแล้ว รู้สึกว่าคนสมัยนี้คนเหลี่ยมมันเยอะจริงๆนี่ เอาข้อหลังนี่ คือเรื่อง คิว อาร์ Code บาร์โค้ดท่านจะมีเหตุผลของท่านแต่ข้อหลังไม่ต้องมีก็ได้ คือเอาไปเล่มก็พอ
อ่ะเล่มที่อย่างเงี้ยค่ะ
มันก็ตรวจได้แล้ว
ว่าเล่มอยู่ตรงไหนค่ะ
นอกจากนี้โพสต์เพิ่มอีกนะ
บอกลอตเตอรี่ก็มีบาร์โค้ดและ คิว อาร์ Code เป็นการไม่รักษาความลับ รู้หมดว่าใครซื้อไป สแกนปุ๊บรู้ปั๊บ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะต้องคืนเงินให้ลูกค้านะครับ เพราะมันเป็นสิทธิส่วนบุคคล
อืม
ละเมิดกฎหมาย พี ดี พี เอ อิอิ ผมเล่นมุก เพื่อสะท้อนสังคมในการรับรู้ข่าวสารในเวลานี้แยกแยะความจริงความเป็นไปได้กติกาไม่ออก เป็นการสะท้อนปัญหาจากโพสต์ก่อนหน้า
เออคือสลากกินแบ่งเนี่ย เขาเอาไว้เวลาไปรับเงินไง
ค่ะ
ใช่ไหม อ่าแต่ทั้งหลายทั้งปวงนี้ นักข่าวตั้งข้อสังเกตว่าท่านมนัสสุวรรณรินทร์ เพิ่งได้รับการแต่งตั้ง จากผู้ตรวจราชการกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น เป็นรองผู้ว่านครราชสีมาเมื่อปลายปีหกแปดออกก่อนหน้านี้
รองผู้ว่าราชการ ค่ะ
เคยเป็นผู้ตรวจราชการกรมส่งเสริมปกครองท้องถิ่น
แล้วพอกลางปีหกแปดกลางปีที่แล้วท่านเป็นรองผู้ว่าสระบุรีค่ะ
แล้วล่าสุดก็เป็นรองผู้ว่าโคราช
ใช่เมื่อปลายปีที่แล้ว
เอาฟากนี้นี่พยายามจะปั่นป่วนเนี่ยเอาภาพท่านเดินข้างนายกอนุทินมานะเนี่ย
ค่ะนี่ภาพนี้ค่ะ
นี่ไง แล้วก็มีการไปแชร์ข่าวเก่านู่นน่ะท่านผู้ชม แฉกันเดือดเลย เออเมื่อครั้งไลน์ข้าราชการมหาดไทยส่งข้อความตั้งคำถามในประเด็นว่ามหาดไทย ตั้งรองผู้ว่า ถูกต้องตามระเบียบหรือไม่ นี่ โดยข้อความ กรณีนี้ลงชื่อผู้มีผู้เสียสิทธิในการดำรงตำแหน่งรองผู้ว่าระบุว่า ตามที่มีข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ว่าปลัดมหาดไทยออกคำสั่งแต่งตั้งรองผู้ว่าสระบุรี
จากผู้ตรวจราชการกรมกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นและให้ไปรายงานตัวเมื่อ สิบห้า กันยายน หกแปด ที่ผ่านมาโดยเป็นเรื่องปกปิดลับมากๆจนไม่มีการเปิดเผยให้สังคมรับรู้
ทั้งที่
มหาดไทยกำลังเปิดยื่นสมัครตำแหน่งรองผู้ว่าราชการจังหวัด
นี่ คือมันมีการอธิบายในจำนองว่าข้อมูลที่ส่งต่อกันในไลน์เนี่ยตั้งคำถามว่า
ในช่วงที่มหาดไทยกำลังเปิดรับสมัครให้ผู้ที่มีคุณสมบัติครบเสนอประวัติเข้าดำรงตำแหน่งรองผู้ว่าเพื่อเข้าสู่กระบวนการคัดเลือกแต่กลับมีบางคน fast track ได้รับการแต่งตั้งเป็นกรณีพิเศษนั่นก็คือผู้ตรวจราชการกรมของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นทั้งๆที่ผู้ตรวจรายนี้ก็เป็นผู้ที่กำลังสมัครเช่นกันแล้วก็มีรายชื่ออยู่ในบัญชีรายชื่อข้าราชการของทางกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นอยู่แล้วร่วมกับข้าราชการคนอื่นๆแล้วก็ข้าราชการกรมอื่นๆในสังกัดกระทรวงมหาดไทยซึ่งเขาก็มีสิทธิ์ได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดเช่นกัน
เออคือมีการตั้งคำถามนี้ตั้งแต่โน่นอ่ะ กันยาปีหกแปด นี่จริงๆท่านออกมาเนี่ยจะพานทำให้ท่านนายกเดือดร้อนนะเนี่ย ใช่ไหม เออท่านนายกสงวนท่าทีมาตลอดนะ